ความประทับใจอย่างนึ่งของก๋านได้ไปร่วมประเพณีปี๋ใหม่มูเซอตี้จังหวัดตากคือ ก๋านต้อนฮับและความเป๋นมิตรของปี้น้องมูเซอจังหวัดตาก สวัสดีครับ วันนี้ผมจะปามาแอ่วผ่อบรรยากาศประเพณีปี๋ใหม่มูเซอตี้หมู่บ้านส้มป่อย และหมู่บ้านห้วยปลาโหลด อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนะครับ ผมใจ๊เวลากว่า 4 ชั่วโมงในก๋านเดินทางจากหมู่บ้านมูเซอ อำเภออมก๋อย สู่หมู่บ้านส้มป่อย อำเภอแม่สอด และหมู่บ้านห้วยปลาโหลด จังหวัดตากนะครับ สิ่งแรกตี้ผมประทับใจเมื่อมาถึงสองหมู่บ้านนี้ก็คือ ก๋านต้อนฮับอย่างจริงใจ๋ของปี้น้องมูเซอตี้นี่ ไปบ้านไหนเปิ้นก็ฮ้องกิ๋นข้าวกิ๋นป๋า อู้จ๋าทักทายกั๋นเสมือนคนบ้านใก้เฮือนเคียง สำหรับในด้านของพิธีกรรมและก๋านเปลี่ยนแปลงทางสังคมนั้น ผมได้สังเกตหันว่ามีบางสิ่งตี้ถูกกลืนและเปลี่ยนไปจากเดิม นั่นก็คือก๋านเปลี่ยนแปลงของลานจะคือนั่นเองครับ คือแต่ก่อนนั้นเปิ้นจะใจ๊ไม้ซางหรือไม้ยืนต้นในก๋านล้อมฮั้วลานจะคือ แต่บ่าเดี่ยวนั้นตี้นี่เริ่มมีก๋านนำสังกะสีมาแตนตี้ไม้ไปพ่องแล้ว คุณจักรพงษ์ มงคลคีรี อดีตป้อหลวงบ้านบ้านห้วยปลาโหลดบอกว่า ก๋านเปลี่ยนไปของลานจะคือตี้นี่นั้น เป๋นก๋านปรับเปลี่ยนหื้อเข้ากับยุคสมัย และยังเป๋นก๋านลดปริมาณก๋านตัดต้นไม้ลงตวย นอกจากนี้คุณจักรพงษ์ยังบอกต่อแหมว่า ถึงแม้ว่าลานจะคือจะเปลี่ยนไป แต่พิธีกรรมและวัตถุประสงค์ของก๋านแป๋งลานจะคือก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมทุกประก๋านครับ วันสุดท้ายของประเพณีปี๋ใหม่มูเซอ ผมได้แวะแอ่วตลาดมูเซอใหม่และตลาดมูเซอเก่า ตี้นี่มีของฝากหลายอย่างตี้เป๋นผลผลิตจากจาวบ้าน บ่ว่าจะเป๋นสตรอเบอรี่ แคบหมู ส้มเขียวหวาน บัวหิมะ และผักผลไม้อื่นๆ เยอะแยะมากมายเลยครับ นอกจากนี้ยังมีกาแฟสดมูเซอตี้ปลูกโดยปี้น้องมูเซอในอำเภอแม่สอด ใผผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็สามารถแวะอุดหนุนจาวบ้านได้นะครับ